ป๋าด้วนไหมเนี่ย
ไหนเจ๊ไหนไปไหนวะ ปล่อยเขาสตาร์ทรถหน่อย ถอยครับพี่ถอยเลยระวังมันพุ่งใส่ได้พี่
มองคิดอยู่ไม่ได้ครับทำงานกับช้าง โก้โก้โก้ ต้องเดินอยู่อย่างนี้แหละ
พี่ระวังพุ่งใส่พี่
ขยับเลยครับขยับเลย go go go
มีคนอยู่ไหมเนี่ย
นี่ขึ้นขึ้นมาที่นี่ Go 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 Let's go ไปจอด
โอ้บอกให้จะไปจอดได้ ถ้าจอด
ถ้าจอดแล้วมันจะหยุดแง่เลย
เดินสิบโล
เด็ก อย่าเพิ่งโบก ต้องหลบรถพวกนี้ก่อน ถอยเลยครับ
เขาจะไปหน้าใช่ไหม
เนี่ยมันจะทำให้รถพวกนี้เคลื่อนตัวยาก ไปมา อย่าไปยุ่งรถเขา
แล้วแกไม่มาแล้วแกไปขี่กักคนอื่นอีก
โอ้
ไม่มาแล้วเจ็บไปแล้ว
ใช่ไม่ใช่
ไปแล้วพี่ถอยเลย
ครับพี่ถอยเลยครับถอยเลย
ช้างลง ไปครับพี่ไปเลย
สวนไปเลยครับสวนไปเลย ไปเลยไปเลยโอ้ย ข้างหลังมันจะเดือดร้อน ไปครับมาเลย
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
ไปเข้าไปพักก่อน
ไปเลยไปเลย